สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Blue Archive นะครับ ในคลิปนี้จะพาไปดูของรักของโฮชิโนะนะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆ ก่อนที่ผมจะลืมนะครับ นึกได้ก็เลยรีบทำนะ ของรักของโฮชิโนะนะครับ จะทำให้มีความต้านทานเสียหายคริขึ้น สองพัน หน่วย แล้วก็เพิ่มความสามารถให้กับ skill พื้นฐานนะครับ จากเดิมเนี่ย skill พื้นฐานจะแค่เด้งเลือดอย่างเดียวและสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มเป็น สองร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มต้านทานความเสียหายคริเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ระยะเวลาสอง เอ่อ ยี่สิบ วินาที โดยแต่ละการต่อสู้จะทำได้ สอง ครั้ง อันนี้จะมีผลอย่างมากในการที่เอาไปเล่นใน พี วี พี นะครับ ก็ตอนนี้ตัวละครนี้อาจจะไม่ค่อยได้หยิบมาใช้ในโหมดอื่นๆ แล้วแบบเนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องยังมีหยิบมาใช้อยู่สำหรับผมนะ แต่ถ้าโหมดอื่นๆน้อยลงไปเยอะนะครับ ก็ แต่ใน พี วี พี เนี่ยยังมีการหยิบมาใช้งานเนื่องจากเป็นตัวที่ถึกแล้วก็สามารถที่จะสตันได้นะครับ การที่จะทำของรักมาเพิ่มก็จะช่วยให้ เล่น พี วี พี ได้สู้ได้ดีขึ้นนั่นแหละนะครับ มาดูกันที่การปลดล็อกครับ การปลดล็อก จะขึ้นอยู่ที่หน้าจอตอนนี้เลยนะครับ ของที่ใช้ตามนี้เลย ตอนนี้ก็ของรักมันมีแค่ tier สองเนาะ ก็ไปดูเป็นคร่าวๆนะครับ เป็นคลิปสั้นๆ ฝากเอาไว้ครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีทุกคนครับ